แล้วลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเราทุกคนบนโลกกลายเป็นหินไปพร้อมกัน
อืม
แล้วเวลาก็ผ่านไปเลย สามพัน ปีก่อนที่เราจะแบบตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
ครับผม
นี่คือโจทย์จากเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ เรื่องมนุษย์หินโลกเปลี่ยนใน สามพัน ปี ซึ่งเราจะมาดูกันว่าโลกที่ไม่มีเราเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วพอเราตื่นขึ้นมา เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เป็นโจทย์ที่ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการทดลองทางความคิด หรือที่เรียกว่า thought experience ที่ดีมากๆเลย
อ๋อ ครับ
มันเหมือนเรากดปุ่มหยุดมนุษย์เอาไว้ชั่วคราว แล้วปล่อยให้โลกดำเนินต่อไปเพื่อที่จะได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วบทบาทของเราบนโลกใบนี้มันคืออะไรกันแน่
งั้นเรามาเริ่มที่ภาพแรกกันเลยดีกว่าครับ ภาพของโลกตลอด สามพัน ปีที่มนุษย์หลับไปในฐานะรูปปั้นหิน คือมันเป็นภาพที่ โอ้โห ทั้งสวยและก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือในบทบรรยายเขาใช้คำว่าธรรมชาติ ทวงคืนทุกอย่าง
ทวงคืน ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่การทำลายล้างแบบในหนังนะ แต่มันเป็นการเอ่อสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่อย่างช้าๆ
อืม
แต่มั่นคง คือเขาบรรยายภาพชัดมากว่าในช่วงร้อยปีแรกเนี่ย
ค่ะ
พวกตึกรามบ้านช่องของเราจะเริ่มผุพังก่อนเลย สีจะซีด โลหะก็เป็นสนิม
อืม
พอผ่านไปหลายร้อยปีทีนี้ของจริงมาแล้วครับ พวกเถาวัลย์รากไม้ จะเริ่มชอนไชเข้าไปตามรอยแตกของคอนกรีตเลย
โอ้โห นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยค่ะ มันเหมือนเมืองใหญ่ ๆ ที่เราภูมิใจ
ครับ
กำลังถูกย่อยสลายไปช้าๆ บทบรรยายเขาเล่าภาพตึกราฟาในนิวยอร์กที่ค่อยๆ หักโค่นลงมา
อืมอืม
ไม่ใช่เพราะระเบิดนะคะ แต่เพราะลมฝน แล้วก็ต้นไม้ที่ขึ้นไปโตอยู่บนนั้น ส่วนถนนก็หายไปเลย กลายเป็นพรมสีเขียวของพวกหญ้าหมด
ใช่เลยครับ และที่ทรงพลังกว่านั้นคือ การเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำเขาพูดถึงแม่น้ำที่เปลี่ยนเส้นทางของมันเอง
เปลี่ยนเส้นทาง
ครับ ไหลทะลุผ่านซากตึกที่เคยเป็นห้างสรรพสินค้าหรือธนาคาร มันคือการที่ธรรมชาติกลับมาวาดแผนที่ของตัวเอง ทับแผนที่เมืองของเราเลย
ลองนึกภาพกรุงเทพดูสิคะ แม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเปลี่ยนทางไหลผ่านกลางสยามพารากอนที่พังไปแล้ว
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย หรือวัดอรุณที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมจนแทบไม่เหลือรูปทรงเดิม มันคือภาพของอารยธรรมที่ถูกกลืนกินโดยสมบูรณ์
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาทั้งหมดนี้มันเปราะบางมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับพลังของเวลาและธรรมชาติ แล้วพวกสัตว์อื่นๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห พวกนั้นกลายเป็นราชาเลยครับ คือในเมื่อผู้ล่าสุดยอดอย่างมนุษย์หายไป สัตว์ต่างๆ ก็ปรับตัวขยายอาณาเขตกันเต็มที่เลย สิงโตอาจจะไปเดินเล่นอยู่บนถนนในปารีส
อืม
ฝูงกวางอาจจะไปอยู่ในทำเนียบขาว คือพวกมันกลับมาทวนคืนถิ่นที่อยู่เดิมของมัน ระบบนิเวศจัดระเบียบตัวเองใหม่หมดเลยครับ
แล้วมนุษย์ที่เป็นหินล่ะคะ เราอยู่ตรงไหนในภาพนี้ พอได้ยินคำว่าเป็นเพียงหลักฐานเงียบๆของอดีตจากในเรื่องแล้วมัน มันสะเทือนใจมากเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนเรากลายเป็นฟอสซิลทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นอนุสรณ์ของยุคที่มนุษย์เคยยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้ก็เป็นแค่ก้อนหินก้อนหนึ่งที่ธรรมชาติกำลังสร้างทับขึ้นมาใหม่
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะมันตอกย้ำว่าประวัติศาสตร์ของโลกมันยิ่งใหญ่กว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาก
อืม การที่เราหายไปไม่ได้ทำให้โลกหยุดหมุน แต่มันกลับมีชีวิตชีวาในแบบของมันเอง การเป็นหลักฐานเงียบๆเนี่ย คือเราถูกลดสถานะจากการเป็นผู้เล่นหลัก ให้กลายเป็นแค่ฉากประกอบของเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้นไปเลย
โอเค นั่นคือภาพของโลกที่เปลี่ยนไป แต่ส่วนที่ดิฉันว่ามันบีบคั้นหัวใจที่สุด ก็คือตอนที่เรื่องเล่าเปลี่ยนมุมมองมาที่ความรู้สึกของมนุษย์คนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมา
ใช่ครับ การเปลี่ยนจากภาพใหญ่ระดับดาวเคราะห์ มาสู่ความรู้สึกของคนคนเดียวเนี่ย มันทำให้เรื่องนี้ลึกซึ้งมาก
อืม
ความรู้สึกแรกที่เขาถ่ายทอดออกมาก็คือความรู้สึกแปลกแยกอย่างรุนแรง ประโยคแรกที่เขาพูดคือ โลกนี้ไม่ใช่โลกที่ฉันจำได้ มันคือความรู้สึกของการเป็นคนแปลกหน้าในบ้านตัวเองเลยนะคะ ทุกอย่างที่เคยคุ้นเคยหายไปหมดแล้ว
อืม
แล้วเรื่องก็ขยายความผ่านประสาทสัมผัสได้ดีมาก เขาบอกว่า ต้นไม้สูงกว่าที่ฉันเคยเห็น ถนนหายไป กลิ่นอากาศเปลี่ยนไป ประโยคสุดท้ายนี้ล่ะค่ะ ที่ทรงพลังมาก กลิ่นอากาศเปลี่ยนไป
นั่นเป็นรายละเอียดที่เฉียบแหลมมากครับ เพราะกลิ่นมันบอกองค์ประกอบของสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุด
ค่ะ
การที่กลิ่นอากาศเปลี่ยนไป มันไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีควันพิษจากท่อไอเสียนะ แต่มันคือกลิ่นของดินชื้นๆ กลิ่นใบไม้ที่ทับถมกัน กลิ่นดอกไม้ป่าที่ไม่เคยมีในเมือง
อ๋อ
มันคือกลิ่นของโลกที่บริสุทธิ์ จากกิจการของมนุษย์โดยสิ้นเชิง เป็นกลิ่นที่บรรพบุรุษเราอาจจะเคยได้กลิ่น แต่เราไม่เคย
แล้วพอความรู้สึกแปลกแยกผ่านไป ก็ตามมาด้วยความโดดเดี่ยวที่น่ากลัวมาก เขาตระหนักว่า ฉันไม่มีเพื่อนมนุษย์อยู่เลย
อืม
ความเงียบมันคงจะดังมากเลยนะคะ ความเงียบที่เคยถูกเติมด้วยเสียงผู้คน เสียงรถ ทุกอย่างหายไปหมด เหลือแค่เสียงลม เสียงนก แล้วก็เสียงหัวใจตัวเอง
มันนำไปสู่คำถามเชิงปรัชญาเลยนะครับว่า ตัวตนของเราคืออะไร เมื่อไม่มีสังคม ไม่มีอารยธรรมที่เราสร้างขึ้นมา
จริงด้วยค่ะ
เรานิยามตัวเองผ่านงาน ผ่านครอบครัว แต่พอทั้งหมดนั้นหายไปเราเหลืออะไร ในเรื่องเขาบอกว่านี่คือการเดินทางจากความตกใจไปสู่การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ซึ่งก็นำไปสู่ประโยคที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย บางทีโลกไม่ต้องการมนุษย์ก็อยู่ได้ แต่มนุษย์ต้องการโลก
ใช่เลย
พอได้ยินประโยคนี้ครั้งแรกคือหยุดคิดไปเลยค่ะ มันพลิกทุกอย่างที่เราเคยเชื่อมาตลอดเลย
มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยครับ จากหน้าที่เคยคิดว่าเราเป็นเจ้าของ เป็นผู้ควบคุม กลายมาเป็นการยอมรับความจริงที่ว่า เวลาและธรรมชาติคือเจ้าของที่แท้จริง
อืม
คือเราเป็นแค่ผู้อาศัยชั่วคราว เป็นแค่แขกที่มาเยี่ยมดาวดวงนี้เท่านั้นเอง
แล้วบทเรียนทั้งหมดที่ได้จากการกลายเป็นหิน สามพัน ปีเนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ คือมันเหมือนจะบอกว่าเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่การมองแบบนั้นมันไม่ทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังไปหน่อยหรอคะ เหมือนกับว่าทำอะไรไปก็ไม่มีความหมายเพราะสุดท้ายธรรมชาติก็จะลบทิ้งอยู่ดี
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่เรื่องเล่านี้มันไปไกลกว่าแค่การบอกว่าเราไม่สำคัญ
ค่ะ
แก่นของมันไม่ใช่การสร้างความสิ้นหวัง แต่เป็นการสอนบทเรียนเรื่องความถ่อมตน
ความถ่อมตน
ครับ คือการที่เราได้มองโลกจากสถานะของก้อนหินเนี่ย มันบังคับให้เราถอยออกมาจากการเป็นผู้เล่น มาเป็นผู้สังเกตการณ์ และสิ่งที่เราเห็นคือ โลกมันยังสวยงามและสมบูรณ์ได้โดยไม่มีเรา
อืม
มันไม่ได้แปลว่าการกระทำของเราไร้ความหมายนะครับ แต่มันหมายความว่าเราต้องนิยามความหมายของการกระทำนั้นใหม่ต่างหาก
นิยามใหม่ หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือ แทนที่จะมองว่าความหมายคือการสร้างอะไรที่มันคงทนถาวร เพื่อเอาชนะธรรมชาติ
อืม
เราควรมองว่าความหมายคือการกระทำที่สอดคล้องและเคารพธรรมชาติมากกว่าครับ
อ๋อ
ในทางวิชาการมันมีแนวคิดเรื่องสมัยแห่งมนุษย์ หรือ Anthropocene ที่บอกว่าตอนนี้มนุษย์กลายเป็นพลังหลักที่เปลี่ยนแปลงโลกไปแล้ว เรื่องเล่านี้เหมือนเป็นภาพจำลองของจุดจบของยุคนั้นเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ได้บอกให้เราหยุดทำ แต่บอกให้เราเปลี่ยนวิธีที่เราจะทำ
ถูกต้องครับ
ซึ่งในเรื่องก็สรุปตรงๆเลยว่า การหายไป สามพัน ปีทำให้เราเห็นว่า มนุษย์ไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก มันคือการทลายอัตตาของเผ่าพันธุ์เราลงอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และพออัตตานั้นทลายลง พฤติกรรมของเราก็จะเปลี่ยนไป เราจะเข้าใจว่าทุกอย่างที่เราทำวันนี้มันส่งผลไปอีกเป็นพันๆปี มันเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยมองว่ามนุษย์สำคัญที่สุด ไปสู่การมองว่าเอ่อระบบนิเวศโดยรวมสำคัญที่สุด
เท่าที่คุยกันมา เราเดินทางจากภาพโลกที่น่าเกรงขาม มาสู่ความรู้สึกว่างเปล่าของมนุษย์ แล้วก็มาจบที่บทเรียนเรื่องความถ่อมตนนะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็วนกลับมาที่คำถามที่เรื่องทิ้งท้ายไว้ว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ถ้าเข้าใจว่าโลกสามารถดำเนินต่อไปโดยไม่ต้องมีเราคำถามนี้มันเปลี่ยนเป้าหมายการใช้ชีวิตไปเลยนะ
ใช่ครับ มันเปลี่ยนจากคำถามที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากโลกให้ได้มากที่สุดได้ยังไง ไปเป็นเราจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกอย่างกลมกลืนได้ยังไง
อืม
และตอนจบของเรื่องก็ได้ตอกย้ำแนวคิดนี้ไว้อย่างสวยงามเลยครับว่า การตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่การพบโลกใหม่ แต่คือการตื่นขึ้นเพื่อเรียนรู้ความจริงที่ว่า โลกไม่ต้องการเรา แต่เราต้องการโลก
จากผู้ครอบครอง กลายเป็นผู้พึ่งพาอาศัย จากเจ้าของกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน
แม่นยำมากครับ ดังนั้นการอยู่ร่วมกับโลกมันจึงไม่ใช่เรื่องของการครอบครองอีกต่อไป แต่มันต้องเป็นเรื่องของการเคารพและอยู่ร่วมอย่างสันติ นี่คือบทสรุปสุดท้ายที่เรื่องเล่านี้มอบให้เรา
เป็นบทสรุปที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เรากลับมามองโต๊ะที่เรานั่งอยู่ หรือแก้วกาแฟที่เราดื่มอยู่ตอนนี้ ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเลยว่า อีก สามพัน ปีข้างหน้า พวกมันจะไปอยู่ที่ไหน
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับ เรื่องเล่านี้ทั้งหมดพาเราไปสำรวจบทเรียน ที่จะได้รับหลังจากความเงียบผ่านไปแล้ว สามพัน ปี
ค่ะ
แต่คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ หากก้อนหินเหล่านั้นสามารถสอนบทเรียนแก่เราได้ตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่เราจะต้องเงียบไป บทเรียนนั้นจะเป็นอะไร